วันนี้นึกอยากจะกินเมนูที่แซ่บๆหน่อยนะคะ
ยำปลาสลิดทอดของเรา
ก็จะมีเมนูยำปลาสลิดทอดกรอบนะคะ มาฝากเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้ปลาสลิดมานะคะ ตัดครีบตัดหางนะคะ ออกแบบนี้ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาซับด้วยกระดาษให้แห้งนะคะ นี่บ้างแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เอาไปทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนๆ พอเหลืองนะคะ ก็เอาขึ้นมาแกะเนื้อนะอย่างนี้นะคะทุกคนก็ค่อยๆแกะนะคะ เพราะว่าปลาก็กำลังร้อนอยู่นะคะ ทุกคนรอให้เขาอุ่นนิดนึงนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วเราก็จะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ เอาออกเป็นชิ้นๆนี่ อันนี้เราเอาออกยากนิดนึงเพราะว่าเขาร้อนนะคะ ทุกคน ต้องรอให้เย็นนิดนึงก็ได้นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ
นำมาทอดใหม่กรอบนะคะ
ในน้ำมันที่เราทอดรอบแรกนั่นแหละ
ทอดใหม่
ทำให้กรอบสุกเหลือง
จนเขากรอบ
แล้วเราก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ
ยำปลาสลิด
ทุกคนแล้วเรามาทำน้ำยำกันนะคะ
ยำปลาสลิด มะนาว ตาล
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมะนาวนะคะอันนี้ใช้ทัพพีเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลต้องเยอะมากนะคะ
ทุกคน น้ำมะนาวก็ ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ
มะนาวเรา
น้ำปลาสัก ค่อนทัพพีนะคะ อย่าเอาเยอะเพราะว่าปลาสลิดเขาเค็มอยู่แล้วเนาะ
น้ำปลาลงไม่ต้องเยอะมาก
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคนใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็
น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวอันนี้น้ำตาลทอดนะคะทุกคน
บี้บี้บี้ให้เขาละลายในน้ำมะนาวกับน้ำปลาของเราที่เราใส่ไว้นะคะ
ทำให้ละลาย
ก็ทำจนเขาละลายนะคะ ทุกคน ถ้าน้ำตาลปี๊บก็จะละลายไวหน่อยนะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องยำไปเลย ก็มีหอมแดงซอยนะคะ ใส่ขิงซอยไปนะคะ แล้วก็พริกสดหั่นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาที่เราทอดไว้นะคะ มาใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเร็วๆนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำยำที่เราใส่ไว้นั่นเองนะคะ เคล้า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 นะคะ นี่
ใส่
แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงคั่วนะคะ ทุกคน ใครมีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกุ้งแห้งก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เรามีอะไรเราก็สามารถใส่ได้เนาะ เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยตังโอหั่นซอยอย่างนี้นะคะ
โอ้ลงไป
คลุกเคล้าอีกทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน
ยำปลาสลิด
รับรองเลยว่าอร่อยทั้งก้างเลยนะคะ อันนี้มันจะมีก้างบ้างนะคะ แต่ว่าเราเราทอดรอบสองแล้วก็ทำให้กรอบไปทั้งตัวทั้งทั้งชิ้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จัดใส่จานค่ะ เสร็จแล้วยำปลาสลิดทอดกรอบของเรานะคะ หน้าตาดีน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย นี
เสร็จแล้ว
่ เสร็จแล้วนะคะ ชิมกันชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืมรสชาติดีอร่อยมากแซ่บถูกใจเราเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำกินกันนะคะ